ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่คนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาน้องๆทุกคนนะคะ มาเล่นซ่อนแอบในปราสาทสุดลึกลับที่เพิ่งอัปเดตใหม่นั่นเองค่ะ เย้ เนื่องจากว่านะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Brookhaven ได้อัปเดตนะคะปราสาทสุดลึกลับสุดหลอนนะคะ อัปเดตใหม่นั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำเล่นซ่อนแอบนะคะ ถึงแม้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเราจะเพิ่งเล่นซ่อนแอบรอบเมืองไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรมันคนละอาทิตย์กันนั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จะพา FC มาเล่นซ่อนแอบกัน FC นะคะที่จะร่วมเข้ามาเล่นซ่อนแบบแอบหรือซ่อนแอบกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องโทมัสนะคะอันดา น้องคูรีนะคะคอปเตอร์ น้องซันนี่นะคะ น้องคนนี้น่าจะพาชานะคะ แล้วก็อีฟอีฟน้องเซนคนสวยนะคะอาลินมีลาน่าน้องกาแตนะคะอาตอมนิดานะคะ แล้วก็คนนี้คือน้องพิมพ์นะคะ คนขวานี่คือใคร แล้วก็ยี่หวานั่นเองแล้วคนนี้เธอคือใครไม่รู้นะคะ ข้างขวาสุดก็คือยี่หวานั่นเองก็ใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมเล่นกับริต้าแบบนี้นะคะ ก็ไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทไว้นะคะ ที่ IG rita_kitcat นะ ตรงโปรไฟล์นะคะ จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ตอนนี้มี 6 สีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือว่าจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคีเขาเขียนชันได้เลยนะ และเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นซ่อนแอบที่ปราสาทสุดลึกลับนะคะ ที่เพิ่งอัปเดตใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ ไป เราจะต้องมีรถนั่งชิลนะคะ ตามหลักการแล้ว รถนั่งชิลค่ะ นี่นะคะ มาแล้วรถนั่งชิลมาอย่างรวดเร็วนะคะ เย่เรารีบขึ้นไปนั่งชิลกันดีกว่า นี่นะคะ ถือรถเข็นให้ผู้อื่นนะคะเผื่อแผ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามีเด็ก <laughs> เด็กใหม่ น้องอันดานะคะ นี่น้องอันดาเขาจัดฟันด้วยนะคะ นี่จัดฟันด้วยใส่เสื้อริต้าคิทแคทสีชมพูโอ้โหอะตอม shot feel มากค่ะ นี่สังเกตนะคะว่ามีน้องเนี่ยใส่เสื้อเขียวกันเยอะมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าพี่ริต้าเนี่ยพูดไว้ในคลิปนะคะ ว่าจ้อยไหนมากไม่มีใครใส่เสื้อสีเขียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆนะคะ ก็เลยกลายร่างเป็นมนุษย์ตัวเขียวกันหมดเลยนะคะเพื่อให้พี่ริต้าดีใจนั่นเอง เย้ขอบคุณมากๆเลย นั่งชิลอยู่ริมท้ายรถเมื่อกี้ใครนั่งชิลเนี่ยอ้าวไปแล้วนะคะ โอ้โห กดส่องทีไรไปทุกทีเลยนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้น้องจะไปสร้างบ้านตรงไหน แล้วไม่รู้ว่าน้องจะต้องอ้อมโลกอีกกี่รอบนะคะเป็นว่าตัดภาพไปตอนที่เราถึงกันเลยดีกว่าค่ะไป นี่ไงน้องพิมพ์นะคะบอกแล้วนั้นเราขอตัดภาพเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่านานแน่นอน เข้าไปแอบได้เลยค่ะ จับเวลา 10 นาที เย่ลบชื่อด้วยนะ เย่เอาเลยค่ะ ตามสบายเดี๋ยวพี่ริต้าไปรอตรงนู้นกันนะคะ เดี๋ยวไปหลบรอหลังนั้นนะคะ จะได้ไม่ขี้โกงนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะคะ ตัดภาพอีกแล้ว ตัดภาพไปตอนที่น้องๆแอบกันเสร็จแล้วดีกว่า ไป มาแล้วค่ะ มาแล้วโอเคน้องเขาเสร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไปเลยฉันพูดตัวเองก็ไม่กับมาฉันงาแต่เดือดึงไม่รู้สนิทไหมคือเนื่องจากว่ามันมืดมากๆเลยนะคะพี่ริต้าว่าน่าจะต้องใช้ไฟฉายตั้งแต่แรกกันเลยทีเดียวเชียวนะคะเพื่อให้หาให้เจอนะมันต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆเลยค่ะมีไหมเพื่อจะถามว่าเจอตัวเองทั้งนั้นต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆร่องหนเนี่ยไม่มีเหรอเอ๊มันจะไม่มีได้ยังไงริต้ารู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่คนที่ควรคู่ควรคนที่จะมีคนอยู่น่ะหรือพี่ริต้าต้องใช้รถเข็นน้องๆไปแอบที่ไหนกันเดี๋ยวพี่ริต้าพลาดตรงไหนไปร้องไห้เลยนะคะเฮ้ยเหมือนเห็นใครเหมือนเห็นขาคนเลยค่ะทุกคนเห็นตัวคนเลยค่ะไม่ใช่แค่ขาคนเจอหนึ่งค่ะตรงนี้เธอคือใครจินตลาโอ้โหจินตลาได้พ้นคุณอย่างปลอดภัยท้าทายอำนาจมืดเวอร์น้องอยู่ไหนอะน้องไปไหนอะน้องไปไหนแล้วอะใบ้ไหมคะอีตะกี้พี่ริต้าเจอใครไม่ได้หาต่อเลยอะเมื่อกี้เราเจอใครอะเจอหนูโอเคค่ะอ่ะงั้นเราไปดูกัน <laughs> ต่อมืดอะหน้าจอก็โคตรมืดเลยค่ะทุกคนในนี้มีใครบ้างนี้ไม่มีนะอยากจะทะลุมากเลยค่ะจังหวะนี้อยากทะลุไปดูมากอะเฮ้ยเจอสองเจอสองน้องบอกวายนี่นะคะอารินมีเพื่อนแล้วค่ะอารินไม่เหงาแล้วนะคะมีเซนไปอยู่เป็นเพื่อนเดินเจอเร็วมากค่ะอารินบอกเดินเจอเร็วมากพี่ริต้าต้องหาจากรอบๆบ้านก่อนนะคะเฮ้ย3คนเจอ3จ้อยนายค่ะถือไฟให้ไหมคะได้ค่ะแต่เปลี่ยนเป็นตัวปกติก่อนนี่พี่ริต้าเจอใครบ้างคะโอเคงั้นเราไปดูต่อไปเจอใครอีกนี่ค่ะเรามีคนช่วยถือไฟให้แล้วนะคะรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ตรงพื้นไม่มีหรอเฮ้ยเนี่ยมีคนนั่งอยู่ตรงนี้เจอ3โทมัสโอ้โหโทมัสคิดว่าโทมัสจะแอบแนบเนียนกว่านี้ซะอีกโอ้โหโทมัสขึ้นไปเลยเย่เจอโทมัสนะฮะไม่เนียนนะโทมัสตรงเนี้ยตรงนี้มีใครไหม พวกตระกูลบนหลังคาทั้งหลายนะคะเดี๋ยวต้องไปดูกัน <laughs> พิมพ์ปล้นกันใหญ่เลยนะคะปล้นกันใหญ่เลยปล้นกันสนุกกันเลยทีเดียวเชียวนะคะโอเคเราน่าจะขึ้นได้แล้วนะคะต่อไปนะคะพี่ริต้าขอสำรวจบริเวณรอบๆเดี๋ยวหลังคาค่อยขึ้นไปขอสำรวจบริเวณรอบๆก่อนมีคนไต่กำแพงอะไรไหมโอ้ยหล่นอีกแล้วอ่ะน้องแบบตามพี่ริต้าไม่ทันแล้วนะคะไม่มีใครเนียนอยู่แอบอยู่ตรงกำแพงไม่มีนะคะงั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าขอขี่คอหน่อยค่ะอยากเป็นผีเฮ้ยเจอใครเนี่ยเดี๋ยวแหม มีการออกมาด้วยเจอใครเนี่ยอ้าวมีการหลบด้วยเจอสี่สวัสดีค่ะเธอคือใครซันนี่โอเคค่ะซันนี่เล่นออกไปให้เห็นเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันคือห้องลับเหรอจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยตรงนี้มันเป็นห้องลับไอเราก็ไม่รู้นะคะเพิ่งจะเห็นเมื่อกี้แต่เราจะไต่ลงไปยังไงอ่ะเราต้องทำตัวเล็กๆก่อนปะอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้ามันมีห้องลับไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ตรงเนี้ยอ้าวงงเมื่อกี้ยังมีอะไรอยู่เลยอะเมื่อกี้พี่ริต้าทะลุไปไหนเนี่ยอ้าวไม่มีอะไรเหรอเอ้าไม่มีอะไรเฉยเลยพี่ริต้าเวอร์ชั่นจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอนค่ะนั้นเราเริ่มหาจากฝั่งข้างล่างก่อนเลยนะคะตรงนี้มีใครเนียนอะไรไหมฮะไม่มีนะ โอเคโอ้โหอันนี้คือชั้นหนึ่งนะคะไม่ใช่ชั้นล่างสุดมืดมากมืดสุดๆยังไม่รู้เลยนะคะว่าตู้เซฟไปอยู่ตรงไหนแต่เจออีกแล้วค่ะเจอ5เธอคือใครเจอ5ค่ะแคทอนูค่ะเจออนูค่ะจบเร็วเวอร์ตอนแรกคิดว่าน้องจะแอบกันเนียนกว่านี้ซะอีกนะ น้องแอบไม่เนียนเลยอู่ไม่เป็นไรนะน้องๆพี่ริต้าก็แค่เจอแต่ไม่รู้นะว่าตู้เซฟมันอยู่ไหนอ้าวแล้วนั่นใครอ่ะดูอันนี้คืออนูเหรออ๋อคืออนูโอเคตรงนี้ผ่านไปแล้วมีห้องอะไรไหมตรงนี้มันไปได้ด้วยเหรอมันคือจุดบอด ไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไปไม่เข้าใจไม่เห็นใครเลยตอนนี้โอเคลงไปเถอะเราอะเอ้ยลงไม่ได้เอ้ยลงไม่มีใครถือไฟฉายให้ด้วยโอเคขอบคุณมากต่อไปแล้วเราลงไปใต้ดินกันเถอะเพราะว่าเราน่าจะมาครบแล้วปะเอ๊ะอันนี้คืออะไรอะนี่คือคนเหรอใครอะคูรินะคะเจอ6คูริอ๋อหมายว่ามันมี2ฝั่งนะคะเจอ6คูริค่ะไปเลยคูริฉันเพื่อจะทำต้องการตัวเองทั้งนั้นต้องการตัวเองทั้งนั้นคืออะไรเจอคูริค่ะขอขี่คอได้ไหมคะขี่คอพี่ริต้าเหรอได้ค่ะแต่ถือไฟให้ด้วยค่ะโอ้โหภาระมากค่ะตอนนี้คนลุมขี่คอพี่ริต้าคูริออกมาค่ะคูริออกมานี่นะคะเราได้ภาระเพิ่มนะคะ1คนไฟฉายก็ไม่ช่วยถือนะคะภาระจริงๆเลยดูสิภาระจริงๆเลยไม่เห็นอะไรเลยโอเคคูริออกมายังออกมาแล้วนะโอเคตอนนี้เราเจอแล้ว6คนค่ะต่อไปเราน่าจะลงไปชั้นล่างได้เลยนะเพราะว่าน่าจะหาหมดแล้วเราไปชั้นใต้ดินกันเถอะอ้าวตรงนี้ไม่มีให้ลงแล้วลงตรงไหนทำไมทางนี้ไม่มีให้ลงอะเอ๊ะใครเจอแล้วออกได้เลยนะพี่ริต้าไม่ล้างน้องๆไว้ปกติเอ๊ะหรืออันนี้คือชั้นใต้ดินเหรออันนี้ไม่น่าจะใช่ชั้นใต้ดินปะอ๋ออันนี้คือชั้นใต้ดินเหรออ๋อเฉย แล้วทำไมเราไปเข้าบ้านชั้นใต้ดินอะงงเดเลยทำไมเราไม่เจอชั้นเนี้ยงงยังไม่ได้หาเลยชั้นเนี้ยหรือหาไปแล้วเหรอทำไมรู้สึกเหมือนยังไม่หาเลยโอ้มันก็ช่วยถือไฟฉายหน่อยสิมืดจริงๆเลย ไม่มีค่ะไม่มีใครเนี่ยห้องนี้อะไรไม่ได้หาเลยไปหาห้องอะไรกันอยู่ก็อยู่ก่อนก็ไม่รู้นะคะโอ๊ย ดูสิความวุ่นวายบนโลกใบนี้ใครเจอแล้วออกไปข้างนอกเลยสภาพเราจะได้เจอคนไหมในวันเนี้ย จะเจอใครก่อนเฮ้ยหรือว่าในนี้มันจะมีตู้เซฟ Expecta Expectro นี่คือแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ ว้าวคนระเบิดโอ้ยเฮ้ยพี่ริต้าว่าเฮ้ยนี่มันคือทางไปตู้เซฟแน่ๆแน่ๆเลยมันต้องเป็นทางไปตู้เซฟแน่ๆเลยค่ะอยากรู้ ขึ้นเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ตรงนี้มันเหมือนจะต้องมันเป็นทางไปตู้เซฟแน่ๆเลยอะ Expecto Ronaldo เฮ้ยพี่ริต้าต้องเอาพับออกนี่นี่ไงพี่ริต้าต้องกดเอาพับออกเอาพับออกตรงไหนอะเดี๋ยวนะมันไม่มีที่ให้กดเอาพับออกอย่ามาเล่นกับไฟ พี่ริต้าจะเจอน้องก่อนหรือพี่ริต้าจะเจอใครก่อน อันนี้คือ เอ๊ะโอ้ยวุ่นวายนะคะเนี่ยตอนเนี้ยมองอะไรไม่เห็นแล้วเหมือนตรงนี้มันเข้าไปได้เหรอ นี่นะคะเราเข้ามาตรงนี้เราก็เข้าตรงนี้นี่คือห้องลับเหรอห้องลับที่ไม่มีคนอยู่ค่ะแล้วเราเข้ามาทำอะไรไม่มีคนอยู่เอาเป็นว่าพี่ริต้ารู้ห้องลับแล้วแต่มันไม่มีตู้เซฟอะห้องนี้มันก็ไม่มีตู้เซฟอยู่ดีเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าตู้เซฟอยู่ไหนมันคือห้องข้อความลึกลับค่ะน้องบอกมันคือห้องแห่งความลึกลับใช่ไหม ตรงนี้ไม่น่ามีใคร ตรงนี้เข้าได้ปะเนี่ยพยายามหาทุกทางที่มันจะพอเข้าได้กดลบ prop ยังไงเอ่ยไม่มีใครมาที่หนูเลยอันดาท้าทายอำนาจมืดมากเลยนะคะแล้วพี่ริต้าเอา prop ออกเอา prop ออกยังไงน้องบอก prop ใครคะนั่นสิพี่ริต้าจะเอา prop ออกอะแต่ว่าปกติมันจะมีไอ้พวกที่ไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยให้กดอะค่ะแต่นี่บ้านหลังนี้ยังไม่เห็นเลยว่าให้กดตรงไหนจะเอา prop ออกอะทำไงดีหาไม่เจอ fireplace เอ้ยตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนได้เหรอนี่สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ว้าวเลยเนี่ยมันต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆเลยแน่ๆแน่ๆแน่แน่ๆแน่ๆแน่ๆต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆเลยอะอันนี้เป็นห้องหนังสือนะคะเฮ้ยห้องหนังสือนี่มันอาจจะทะลุอะไรบางอย่างได้นะเฮ้ยตู้เซฟ oh my god เจอตู้เซฟค่ะอ่านเจอ2คนค่ะเจอกี่คนแล้วเนี่ยวาย2ตัว7กับ8ปะเจอ7 8คือใครบ้างเนี่ยกรีดนะคะมีนิดากับใครเนี่ยสวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนใช้ดาบนะคะนิดากับใครอ่ะอีกคนนึงใครมองไม่เห็นเลยอ่ะคนนี้คือใครอ่ะนั่นดินิดากับใครอ่ะลงไปเลยน้องพิมพ์นะคะโอเคนิดากับพิมพ์โอเคนิดากับพิมพ์แค่2คนใช่ไหมเนี่ยมีใครอยู่อีกไหมเนี่ยทุกคนลงไปหน่อย ในนี้มีใครปะเนี่ยยังจะปล้นพี่ริต้าอีกหนูแค้นกับพี่ริต้าพี่ริต้าเจอหนูดีๆเจอตู้เซฟเฉยเลยนะคะว่าแล้วต้องมีคนอยู่ในนี้แล้วเราเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้เนาะไม่น่าจะมีใครแล้วมั้งงั้นเราลงไปได้เลยไหมนี่ใครน้องพิมพ์นะคะออกมาโอเคตอนนี้เราเจอแล้ว8คนค่ะเนี่ยกดลบ prop ตรงไหนอ่ะยังหาไม่เจอเลยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่เจอแล้วกดลบ prop ค่ะนี่ฮะ prop โดนรีมูฟหมดแล้วนะจะมีใครล่วงลงมาหรือเปล่าแต่กดลบ prop ไปหมดแล้วนะคะเนานำกาวค่ะคืออะไรเฮ้ยอ๋อสามารถเปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะห้องแห่งความลับอย่างนี้นี่เองโอเคงั้นเราขึ้นไปเลยดีกว่าขึ้นไปข้างบนกันเย้ ไปข้างบนกันนี่นะคะไปห้องนอนทีละห้องดูสิมีใครอยู่ไหมส่วนใหญ่นะคะจะแอบกันตรงเตียงนอนอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันอาจจะง่ายไปแล้วว่านี่มันเป็นแบบเล่นซ่อนแอบแบบ advance นะคะ พี่ลิต้าติดอ่ะเฮ้ยติดแบบนี้แสดงว่ามีใครหรือเปล่าไม่มีเหรอไม่มีแล้วติดได้ไงอ่ะนี่ไงใครอ่ะเจอ9ใครอ่ะขอดูชื่อก่อนยี่หวายี่หวาเจอยี่หวาค่ะอันนี้คืออีกห้องหนึ่งเธอรู้มาอีกห้องหนึ่งเหรอเนี่ยเราขอหาห้องเมื่อกี้ให้เสร็จก่อนไอ้ใครเจอแล้วออกจากบ้านทีค่ะสับสนจริงสับสนต่อไปห้องนี้นะคะห้องที่เมื่อกี้เราเจอยี่หวาหรือเปล่าห้องมันเป็นห้องที่ทะลุมาอีกทีหนึ่งอะค่ะเอ้าอะไรเนี่ยยี่หวายี่หวาหนูช่วยแปลงร่างเป็นคนปกติก่อนได้ไหมลูกพี่ลิต้าสับสนเอ้าเนี่ยดูดิไอ้วันนี้เราจะอะไรเนี่ยหนูร่างปกติคือถือไฟฉายค่ะโอ้ my god อ้าวเจออีกแล้วเจอ10ค่ะอิมอิมวายเราเจออิมอิมนะคะตอนนี้คนถือไฟฉายเยอะจนแสบตาแล้วนะคะตอนนี้ไม่รู้จะเจอก่อนหรือว่าจะเข้าโรงพยาบาลก่อนนะคะเพราะแสบตาเฮ้ยเหมือนเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วใครใครใครอะแป๊บนึงใครอะเจอปะตอนนี้พี่ตัวพี่ริต้าติดเจอปะไม่นี่คือยี่หวาพี่ริต้าไม่ได้เจอใครเพิ่มใช่ปะอ้าวงงอารินบอกกี้เฮ้ยนี่ห้องอะไรอะนี่มาอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยตรงเนี้ย งงเดเลย ห้องอะไรห้องลับนะคะ เมื่อกี้เราเจอห้องลับอีกแล้วนะคะไปมาห้องนี้ตอนนี้เราเจอแล้ว10คนนะคะ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดี เอ๊ะ ข้างบนนี่มันขึ้นไปได้ว่าข้างบนเตียงเฮ้ยเราไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยนะคะ ว่าขึ้นไปได้ไหมมีห้องลับด้วย นี่ไงห้องลับเจอแล้วเจอ11เราไม่ได้สำรวจห้องลับเลย เธอคือใครอะน้องมีนค่ะ ดีค่ะ โอเคค่ะ นอนหลับสบายดีเนาะฮ่าฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจห้องลับทุกห้องค่ะ แปลงกลับร่างเป็นตัวธรรมดาให้พี่ริต้าด้วยนะคะ เฮ้ยเจอเหมือนเจอใครเจอใครอีกแล้ว เจอปะเจอปะปกติมันจะเป็นอย่างนี้มันจะต้องเจออ้าวเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยคืออะไรเนี่ยตกลงพี่ริต้าเจอใครอะ <laughs> งงพี่ริต้าก็งงเหมือนกันค่ะ <laughs> ช่วยด้วย พี่ริต้าห้อยหัวค่ะช่วยด้วย สรุปแล้วเธอคือใครพี่ริต้าทะลุเข้าไป สรุปแล้วพี่ริต้ากำลังดึงใครอยู่คอปเตอร์เจอคอปเตอร์ค่ะ12คอปเตอร์กระโดดออกสิคอปเตอร์ไม่กระโดดพี่ริต้าก็ไปไม่ได้นะลูกนะเนี่ยแหละเจอคอปเตอร์นะคะเมื่อกี้โอเคต่อไปอ่ะขึ้นไปอีกเจอตอนนี้เจอแล้ว12คนนะคะทำเวลาได้ดีมากตอนนี้คือแบบเราจะหาเจออย่างอื่นแล้วเนี่ยเราจะไม่เจอน้องเราจะเจออย่างอื่นแล้วนะคะนี่ห้องลับเนี่ยคือถ้าน้องไม่ออกอะพี่ริต้าก็จะเห็นน้องแบบเนี้ยเราคาใจค่ะเราขอเข้าไปในห้องลับของทุกห้องเอ้าอันนี้ไม่มีห้องลับหรอจริงด้วยในนี้ไม่มีห้องลับเอ๊ะอ๋อห้องลับมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงโอ๊ยโดนเตะเลยอะเด็กวุ่นวายช่วยด้วยทำไมห้องนี้ไม่มีห้องลับอะปกติในกรอบรูปมันจะไปได้เอ้าพี่ริต้าว้าไปนี่เฉยเลยอะเอางงเดเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าวุ่นวายมากค่ะจริงพี่ริต้าบอกว่าให้ออกไปรอข้างนอกอ่ะ ไม่มีใครฟังเลยช่วยด้วย น้องๆคือตอนนี้สับสนไปหมดแล้วจริงๆนะคะไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครนะคะตอนนี้ปล่อยให้พี่ริต้าได้หาเถอะ ตรงนี้ห้องนี้เราหาไปเรียงก็ไม่รู้ไม่อยากพลาดสักห้องเลยทุกห้องนะคะน้องๆสามารถอยู่ได้หมดเลยอะเอ้าใครอะเฮ้ยเจอใครอะกระแตเอ้ากระแตเข้ามาได้ไงเจอ10เท่าไหร่เนี่ย13เหรอเจอ13กระแตค่ะเจอแบบงงๆอ่ะแล้วห้องลับนี่ก็คือทะลุไปไม่ได้แล้วอ้าวอ๋อกระแตเอาโอเคเราจบชั้น2กันดีกว่าค่ะเริ่มงงไม่ไหวแล้วนะคะแต่ก็เจอคนเรื่อยๆนะโอเคนะเราไปชั้น3กันตอนนี้เราเจอแล้ว13คนเหลืออีกแค่ไม่กี่คนนะคะเราต้องเจอแน่ๆเราต้องเจอแน่ๆนี่นะคะเรามาอยู่ข้างบนบนหลังคาตรงนี้มันต้องมีคนอยู่แน่ๆใช้รถเข็นฟาดเข้าไปเลยต้องเจอสิในนี้ต้องอย่างน้อยนะ1คนต้องมีแต่มันจะแอบตรงไหนอะคือมันโจ่งแจ้งมากเลยอะโจ่งแจ้งทุกที่เลยจนไม่รู้ว่าน้องจะแอบตรงไหนได้ในนี้ทะลุเข้าไปได้เหรอยังไม่เจออันดาเลยทุกคนเป็นสิ่งที่ Amazing Thailand มากไม่เจออันดาแล้วเหลืออีกกี่คนเนี่ยตอนนี้เราไม่รู้ด้วยนะคะว่าเหลืออีกกี่คนเราควรไปชั้นไหนชั้นบนไม่มีละตู้เซฟเราก็ไปมาหมดแล้วเราไปแบบแทบทุกห้องแล้วนะห้องแต่ห้องลับนี่เราเข้าไม่ได้บางห้องเราก็เข้าห้องลับไม่ได้พี่ริต้าก็งงเหมือนกันงั้นพี่ริต้าต้องใช้รถเข็นข้างล่างไหมห้องนี้อาจจะไม่มีใครแล้วหรือเปล่าแต่ห้องใต้ดินเรายังไม่เข้าป่ะอ๋อเข้าไปแล้วนี่เรายังอยู่ค่ะคนเดิมมันต้องมีคนอยู่ในนี้ดิแต่เข้าไปยังไงอะท้าทายอำนาจมืดเวอร์อยู่บนหลังคาเหรอมันต้องมีห้องลับในกรอบรูป something แน่ๆเลย แน่ๆเลยมันต้องมีอะไรที่เข้าไปได้โอ้ยหาไม่เจออยากรู้ว่าเหลือใครบ้างอุเราลงมาข้างล่างอีกรอบไอ้พวกคุกพวกนี้นี่พี่ริต้าก็หาไปหมดแล้วนะคิดว่าก็ไม่น่าจะมีใครแล้วปะนี่คิดว่าหาละเอียดมากเลยอะลองไปดูนอกบ้านอีกรอบไหมบางทีนอกบ้านเราอาจจะยังหาไม่ละเอียดก็ได้มีใครกระโดดเอ๊ะเห็นแล้วตอนแรกว่าจะไม่เห็นนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเจอน้องกระโดดก็เลยเห็นมีการเดินหนีด้วยทุกคนนี่การจับกุมกีการจับกุมนี่การจับกุมหนูหนีไปไหนหนูจะหนีไปไหน หนีจะหนูไปไหนหนูหนีช่วยด้วยค่ะคนตัวดำหนีแล้วรถเข็นก็เข็นไม่ได้ด้วยนะเจอ14เธอคือใครน้องเซนบอกพี่ริต้าหายเบยใครอะบอกเดี๋ยวนี้นะใครอะหยุดเดินหนีได้แล้วโอ้อย่าบอกนะว่าน้องอันดาน้องอันดาเย่เจออันดาแล้วใช่ปะเจออันดาจริงๆด้วยเย่ตอนนี้เหลือใครเนี่ยขึ้นหาทางขึ้นให้ได้ก่อนไปตั้งหลักกันก่อนว่าตอนนี้เหลือใครบ้างนะคะเราจะได้นับคนพี่ริต้ายังหาใครไม่เจอบอกหน่อยเพราะว่าเราจะได้ตัด choice ถูกนะคะพัชชายังเหลือพัชชา1คนละพัชชาอะตอมนะคะพัชชาอะตอมลาน่า3คนเหรอโอเคอะตอมอยู่ชั้น2พัชชาอยู่ชั้น2ลาน่าบอกอยู่ข้างปราสาทบอกละเอียดมากโอเคค่ะกำลังจะไปหานะหยุดพิมพ์ได้อันดาไหนๆก็ไหนๆแล้วมาขี่หลังพี่ริต้าเถอะ <laughs> อันดาถือไฟให้หน่อย จึงอ่ะมอบให้อันดามอบให้ไม่ได้ด้วยถือไฟฉายเอ๊อันดารู้งานค่ะไปเราไปหาลาน่าก่อนดีกว่าลาน่าบอกอยู่ข้างปราสาทข้างปราสาทเนี่ยแปลว่าทะลุเลยจังหวะเนี้ย <laughs> อันนี้คือปราการด่านสุดท้ายนะคะข้างปราสาทน้องไม่ได้ออกมาข้างนอกใช่ไหมเดี๋ยวนะน้องอยู่ตรงนี้นี่ตลกเลยนะน่ากลัวมากข้างปราสาทเหรอคำว่าอยู่ข้างแปลว่าน้องอะอยู่ในนี้แต่พี่ริต้าหาไม่เจอเพราะมันมืดมากเราต้องทะลุไปแล้วแหละมืดมากมืดมากโอ้มืดแบบสุดยอดเลยอะโอ้ยมองไม่เห็นนี่ฮะโอ้โหละเอียดมากนี่พี่ริต้าแบบส่องละเอียดมากแล้วนะคะตอนเนี้ย ต้นไม้ทุกต้นอะไม่มีนะคะละเอียดจุใจมากอะทะลุลาน่าหนูไปแอบไหนเนี่ยข้างปราสาทมีใครอยู่ไหมเฮ้ยข้างปราสาทข้างปราสาทมันจะไปตรงไหนได้โอ้มองไม่เห็นเฮ้ยหมดแล้วนะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นฝั่งสุดท้ายแล้วนะคะเฮ้ยเจอแล้วโอเคเราเจอลาน่านะคะข้างปราสาทปราสาทฝั่งนี้ค่ะโอเคเดินเข้าไปจึงเจอค่ะลาน่าปะใช่ปะลาน่าปะตรงเนี้ยวายน้องบอกวายนี่นะคะเจอแล้วด้วยการทะลุนั่นเองไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่เย่ต่อไปนะคะเราไปหาพวกเขาที่ชั้น2กันเหลือพัชชากับอะตอมนะคะไปหาชั้น2กันน้องบอกว่าอยู่ชั้น2ชั้น2มันดูแบบช่องโหว่เยอะนะคะแอบได้เยอะเลยแหละเราต้องดูอย่างละเอียดนะคะดูอย่างละเอียดจริงๆแอบบนที่นอนนี่ก็อาจจะเป็นได้นะเดี๋ยวนะน้องไม่ได้แอบตรงประตูใช่ไหมหาไม่เจอหรือเธอไม่มีหรือเธอไม่อยู่กันแน่ฉันจะอยู่นี่เธอนั้นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้นคือมันทะลุเข้าไปไม่ได้แล้วอะทำไมตอนแรกยังทะลุเข้าไปห้องลับนั่นได้อยู่เลยงงทำไมอะต้องเป็น member เหรอคะ ถึงจะทะลุเข้าไปได้งงฉันจะอยู่นี่เธอนั้นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้น อ๋อตรงนี้มันไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไรแปลว่าห้องนี้ไม่มีอะไรที่สามารถทะลุได้แปลว่าไม่ใช่ห้องนี้แหละอ่ะแล้วห้องเนี้ยแล้วว่าเราจะหาแบบละเอียดเดี๋ยวนะเนี่ยบนเนี้ยแอบได้แต่น้องอยู่ไหมเนี่ยหาละเอียดมากแล้วนะนี่ค่ะเราใช้หลักการทะลุมาแล้วนะคะก็ไม่มีใครแล้วน้องไปอยู่ไหนฉันน่ะอยู่นี่เธอนั้นอยู่ไหนเธอไปทำอะไรตรงนั้นไม่ใช่หลาไม่ใช่หลา ไม่ใช่หนาดิไม่มีค่ะโอ้ my god พวกเธออยู่ชั้น2แต่พวกเธอนั้นอยู่ไหนเธอไปทำอะไรตรงนั้นเธออยู่ไหนเนี่ยพอเราก็ลบแล้วด้วยเหลือพัชชากับอะตอมนะคะตอนนี้สุดยอด โอเคห้องที่3ดูทุกความเป็นไปได้ค่ะโอเคทะลุเหมือนเดิมห้องลับตรงนี้ไม่มีคนอยู่ค่ะตรงนี้ก็ ไม่มีคนอยู่แล้วก็ทะลุไปอีกห้องหนึ่งด้วยแล้วข้างบนนี้ล่ะนี่สิ่งที่พี่ริต้าสงสัย คือข้างบนนี้ค่ะ มันน่าจะขึ้นไปแอบได้แต่ว่า ไม่มีคนแอบในนี้ค่ะ ไม่มีอ่ะ เธอนั้นอยู่ไหนอ่ะเหลือห้องสุดท้ายแล้วนะอย่างนั้นอ่ะเนี่ยเหลือห้องสุดท้ายคือห้องนี้แล้วอ่ะ ไม่งั้นชั้น2ก็ไม่มีแล้วนะน้องบอกอยู่ชั้น2ไม่ใช่เหรอคะเอ้าพี่ลิต้าไปผิดชั้นเหรอ พี่ลิต้าไปผิดชั้น ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ว่ะอันนี้มันคือชั้น3นี่ น้องบอกชั้น2คือชั้นนี้ โอ้โห ไอเราก็ว่าไปไหนเนี่ยคือชั้น1มันคือชั้นใต้ดินอันนี้คือชั้น2พี่ลิต้าก็หลงนะคะไปชั้นอื่นโอ้พระเจ้าไอเราก็ไปกองทัพบุกค่ะทุกคนนี่มันกองทัพอะไรเนี่ยป่วนนะคะวุ่นวายสุดๆเลย สับสนสุดๆเลยนะคะมันต้องมีห้องลับแน่ๆเลยวายทุกคนออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ แค่นี้เราก็หาจะไม่เจออยู่แล้ว ไม่ไหวแล้วทะลุดีกว่าทะลุแล้วค่ะไม่สนขิงค่ะตะไคร้ใบมะกรูดใดๆแล้วรู้สึกว่าน้องๆต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยพวกเธอนั้นอยู่ไหนเธอไปทำอะไรตรงนั้นอย่าบอกนะว่าเสานี่มันทะลุได้อะ <laughs> ไม่ได้ปะเฮ้ยคนอะไรจะทะลุเสาเนี่ยพี่ริต้าสงสัยที่น้องเข้ามามันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าเดี๋ยวอ๋ออันนี้น้องทุกคนออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ทุกคนออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ออกจากบ้านเดี๋ยวนี้มันสับสนเข้าใจไหมเหลืออีก2คนเนี่ยขอสอบถามท่านนิดาหน่อยนะครับไม่ต้องสอบถามเฮ้ยพี่ริต้ายังสงสัยห้องนี้อยู่เลยมันต้องมีคนอยู่ในห้องนี้สิแต่เนี้ยคือพี่ริต้ามาถูกห้องแล้วแต่ว่าน้องอยู่ไหนแค่นั้นเองไม่ใช่หมายถึงว่าพี่ริต้ามาถูกชั้นแล้วแต่น้องอยู่ไหนแค่นั้นเองเรากลัวแน่ๆน้องพิมพ์อยู่ตรงนี้คือน้องอยู่แถวนี้อะทุกคนแต่หาไม่เจออะขอร้องน้องแบบ น้องคงหัวเราะพี่ริต้าแล้วอะอยู่ไหน หาไม่เจออะเนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีคนอยู่ในนี้เลยค่ะมันจะแอบเข้าไปในเก้าอี้ได้ยังไงมันไม่มีอ่ะเฮ้ยน้องไปแอบไหนกันนะเรากลัวไม่มีอ่ะโอ้ Amazing Thailand Amazing จริงคืออยู่ไหนเนี่ย ไม่มีอ่ะเพราะเราก็มาเช็คแล้วรอบนึงนี่น่าจะเป็นปุ่มกดเปิดตู้เซฟไม่มีอะหาไม่เจอทุกคนนี่เราหากล่องทุกกล่องแล้วเนี่ยหาหีบทุกหีบเลยเฮ้ยทุกความเป็นไปได้นั้นคือหาเกลี้ยงอะเกลี้ยงแล้วนะบนหลังคาเนี่ยเหรอมันแอบไม่ได้นะน้องจะเข้าไปแอบบนนี้ได้ยังไงนอนเหรอไม่มีอ่ะโอ้ยยากไม่ไหวแล้วหาไม่เจออ่ะเฉลยเลยค่ะยอมแพ้ยอมจริงเพราะว่าน้องบอกชั้น2อยู่ห้องสมุดค่ะห้องสมุดเข้าไปอยู่กันได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะมันติดกับตู้เซฟไม่ใช่หรออ๋อน้องอยู่ใต้ตู้เซฟอีกเหรอโอ้ advance advance oh my god oh my god คือน้องอยู่ใต้ตู้เซฟโอ้โหอยู่ในสีน้ำตาลใช่ไหม โอ้ oh my god ไม่น่าเลยโอเคไม่เป็นไรค่ะปิดคลิปหน้าบ้านสุดยอดก็ถือว่าเก่งนะคะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้หามากยากค่ะคอมบิงโก้คืออะไรความจริงหนูแอบตรงนี้แอบตรงไหนตรงนี้เหรอ อ๋อพี่ริต้าไม่เจอเลยอะเก่งจัง พี่ริต้าไม่ค่อยเข้ามาได้ดูห้องนี้ด้วยโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบนะคะในปราสาทสุดลึกลับนั่นเองนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะเพื่อที่น้องนะคะจะได้ไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้า IG พี่ริต้านะคะที่มีเขียนของครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะตอนนี้มี6สีแล้วนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและกีเขาเขียนชั่นได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แง่หาไม่เจอ2คนน่ะ